เรียกได้ว่ากลายเป็นที่วิจารณ์สนั่นในโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคค่ะ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพประสบการณ์ การไปรับปลาแซลมอนค่ะ โดยเจ้าตัวนะคะนั้นได้สั่งปลาแซลมอนค่ะ จากแอปพลิเคชัน จากร้านฮิตติดดาว แต่งานนี้ค่ะเจ้าตัวนั้นขอตัดสินใจไปรับเอง แต่งานนี้บอกเลยว่าเห็นสภาพเนี่ยแทบรับไม่ได้ โดยสาวรายนี้ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า เห็นโพสต์เรื่องความสะอาดของร้านอาหารสั่งจากแอป เลยนึกได้ว่ามีประสบการณ์ไปรับเองแล้วตราตรึงใจมาก เมนูที่สั่งไปคือ Salmon ซาซิมิ หน้าร้านเป็นเพิงโล่ง มีแต่หลังคา ไม่มีห้องกั้นใด ๆ ตอนจอดรถตามพิกัดเรายังเหวอเลย ดู map อีกทีว่าถูกที่แน่นะ มีนั่งคุยกัน มีเกาน้องหมาไปพลางๆ และนี่คือร้านฮิตติดดาวในช่วงนั้นด้วยนะ ขนาดเราไม่ใช่คนอนามัยจ๋า แต่เกรดกินสดให้แบบนี้ก็ไม่ไหว ช่วยเกินไป ใครสั่งร้านไหนบ่อยๆ ปกติจะสั่งร้านไม่ไกลบ้านเนื่องจากค่าส่งถูกหน่อย ลองขับรถผ่านไปดูเผื่อจะเจอประสบการณ์ใหม่ๆ แบบเราบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจากที่สาวคนนี้ค่ะได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะคะ ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยค่ะว่า ใช่ค่ะ เวลาสั่งร้านที่ไม่ใช่ร้านตามห้างเนี่ย เราจะ search Google ดูหน้าร้านก่อนเลย ผมเป็นไรเดอร์ถ้าเจอแบบนี้ผมถ่ายให้ลูกค้าดูนะ ถ่ายตลอดที่ไหนซกๆร้านสวยๆก็ถ่ายระหว่างรอว่างๆ เกินไปมาก home cook ก็ยังดีกว่านี้หน่อย และก็ยังมีเข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆนะคะว่าแล้วนี่คืออาหารดิบที่ไม่ผ่านความร้อนด้วยไง เชื้อโรคมาเต็มๆ เดี๋ยวโพสต์นี้ได้ออกข่าวแน่นอน อันนี้จากใจคนขายและบริโภคเองเลย ในแพลตฟอร์มควรจะมีมาตรฐานการเข้าไปตรวจงาน ในการทำการตรวจสอบก่อนเลยว่า พื้นที่สะอาดพอไหมสุขอนามัยเป็นอย่างไร การเก็บและจัดสรรวัตถุดิบมีมาตรฐานที่ถูกต้องและปลอดภัยไหม ไม่ใช่อยู่ที่ไหนก็สามารถทำอาหารออกมาได้นะคะ ความสะอาดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากยิ่งตอนนี้หน้าร้อนใกล้เข้ามาแล้ว เชื้อโรคยิ่งเยอะอีก ขนาดสั่งอาหารเจ้าดัง ๆ มาบางครั้งยังมีกลิ่นเหมือนใกล้จะบูดแล้วเลย แล้วร้านที่ทำออกมาจากบ้านหรือคอนโดจะเหลือไหม งานนี้บอกเลยว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้กับคนที่ชื่นชอบการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ